สวัสดีนะครับหมอโต๊ดเก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานไพ่อยากบอกอะไรคุณของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนไพ่อยากบอกอะไรคุณขอเช็คพลังงานในพื้นดวงชะตาของชาวธาตุลมเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ The Fool เป็นพลังงานไพ่ใบแรกทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอในตัวของเราเองหรือความเป็นอิสระหรือการโฟกัสถึงเรื่องของตัวเราเองในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันนี้คุณได้มีความสุขและให้กับตัวของเราเองนะการหาสิ่งใหม่ๆการหาโอกาสให้กับตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่สามถ้วยการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือการที่ไปพบเจอกับคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเรานะมีพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศความลับ การปิดบังการซ่อนเร้นการปกปิดกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่ทนทุกข์มีคนที่ทรมานใจหรือคุณอาจจะไปรับรู้ความเป็นจริงและความเป็นไป The High Priestess นี่คือการที่ดูแลตัวเองเป็นคนที่รักในความสวยความงามความหล่อในตัวของคุณนะมีพลังงานไพ่เก้าเก้าไม้เท้าความเครียดความคิดเยอะความคิดมากหรือมีการที่ยังลืมเขาคนนั้นในความคิดของเราไม่ได้หรือเป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่ยังลืมคุณไม่ได้ในวันที่ไม่เคยเห็นค่าในวันนั้นในวันที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์คุณในวันนั้นกลับมาแคร์คุณในวันนี้ The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวังเป้าหมายแห่งชัยชนะเป้าหมายแห่งความสำเร็จคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นมีความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณมีคนที่รู้จักคุณเยอะหรือการที่เราสร้างเป้าหมายให้กับตัวของเราเองหรือการที่อดีตที่ผ่านไปมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้แต่สิ่งที่เรามอบให้กับใครแล้วเราอาจจะเป็นฝ่ายที่มอบให้กับเขาเต็มที่มอบใจให้เต็มร้อยความรักความผูกพันความห่วงใยการดูแลการเอาใจใส่ของคุณสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ เป็นไพ่แห่งการที่คุณไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่สตรองแล้วกับอดีตที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเข้มแข็งและอดทน คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะอยู่กับใคร คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลเขาห่วงใยเขาทำเพื่อเขาในทุกๆอย่างนะ มีพลังงานไพ่ The Hanged Man The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ การติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆที่อาจจะเป็นการที่ยังมีเรื่องราวบางอย่าง ที่ยังค้างคาใจของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ห้าดาบนะ ห้าดาบการเลิกราการหย่าร้าง การมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน หรือการที่ไม่เข้าใจกันในเรื่องความคิดเห็นหรือทัศนคติต่างๆที่คุณกับเขาอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน หรือการใช้อารมณ์ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันนะ คนที่รักกันเขาจะแคร์กับความรู้สึกของคนที่เขารักในออฟคัพเป็นพลังงานไพ่กัลยาณมิตรในความคิด อาจจะมีการที่เราอยู่กับใครแล้วเราเป็นคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีคอยเกื้อหนุนและคอยเกื้อกูล หรือการที่ในช่วงนี้อาจจะมีการที่เราได้พบเจอกับกัลยาณมิตร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนและก็ญาติหรือการที่มีคนช่วยสนับสนุนในเรื่องต่างๆแก่เรานะครับ เป็นพลังงานไพ่เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้าการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกกันไป มีพลังงานไพ่ในอนาคตถ้ามีพลังงานไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยคุณไม่อยากที่จะเสียใจในเรื่องความรักอีก เราอยากได้รับกับคนที่รู้ค่าเห็นคุณค่าในหัวใจที่เราจะมอบให้ใครสักคนหนึ่งนะเอเราครับ โอกาสการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่การเริ่มต้นที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นที่รักตัวของตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ตื่นได้แล้วมันเป็นช่วงเวลาของคุณในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณก้าวเดินในเส้นทางเดินของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ทีวัดทีวัดคือพลังงานไพ่ความยุติธรรมความเป็นผู้นำอำนาจและความรู้สึกและการรู้จุดอ่อนจุดแข็งที่แท้จริงของคุณการได้รับชัยชนะการได้รับการยอมรับและความสำเร็จในเรื่องกฎหมายในช่วงนี้ของชาวธาตุลมนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่สิบใบไพ่อยากบอกอะไรคุณนะ ในตอนนี้มันเหมือนมีพลังงานการที่ยังยังมีพลังงานการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามหรือการที่ไปพบเจอกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นการที่คุยกันหรือการที่ไปพบเจอกันในงานเลี้ยงงานเลี้ยงสังสรรค์งานเลี้ยงรุ่นหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานฟรีแลนซ์งานบันเทิงได้นะคนที่เคยทำให้ผิดหวังคนที่เคยทำให้เศร้าคนที่เคยทำให้เสียใจหรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความอบอุ่นเป็นคนที่มีเป้าหมายเป็นคนที่มีแบบแผนเดียวกับคุณที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือคนคนนี้อาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักมาเหมือนคุณนะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดทบทวนว่ากับสิ่งที่ผ่านมาความรู้สึกของเราที่มอบให้เขาคนนั้นหรือความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆมันยังมีความผูกพันและความผูกมัดของคนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากกลับมาขอโอกาสการขอโทษขอคืนดีการที่ปรับความเข้าใจ กันและกันนะครับอาขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ ลมนะครับอ่าขอดูพลังงานของไพ่อดีตสองเหรียญความพยายามความไม่แน่นอน เป็นพลังงานการที่เราเคยพยายามประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ความรักเราก็บังคับใจใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจในวันที่สุดจะล้างในวันที่สุดจะยื้อเราก็ต้องปล่อยไปนะความรู้สึกต่างๆเนี่ยเป็นฝ่ายเราที่รักเขามากกว่าในวันนั้นที่เขารักเราเดอะซันความสุขความสำเร็จความสมหวังนะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่คุณกลับมาอยู่นิ่งในแบบของคุณในมุมของคุณในที่เดิมของเราความคิดถึงความโหยหากำลังเดินทางมาในวันที่คุณเหมือนจะปล่อยมือจากเขาในวันนี้มีคนที่กำลังคิดถึงมีคนที่กำลังโหยหาคนอดีตกำลังอยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์หรือมีคนที่อยากทักทายติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์วันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่าวันที่อยู่ไกลกลับมาเห็นค่าในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่าในวันเวลาที่เรานิ่งขึ้นในวันเวลาที่เราเลือกที่จะเดินหน้าในตอนนี้ของเรานะในทุกเส้นทางเดินมีทั้งอุปสรรคมีทั้งขวากหนามมีทั้งปัญหาแต่คุณจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินและโชคชะตาด้วยตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ Nine of Cups การกลับมาขอคืนดีของคนเก่าๆคนเดิมๆการกลับมาเอาใจใส่การวิงวอนการอ้อนวอนการขอร้อง Queen of Swords ราชินีสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วความพยายามความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะอุปสรรคและปัญหาเรื่องราวต่างๆคุณเป็นคนที่มีความชัดเจนแก้ไขกับปัญหาในตัวของคุณเองด้วยความชัดเจนของคุณนะหรือการที่โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้ามีพลังงานไพ่ The High Hierophant เป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานหรือมีพลังงานการที่คุณอาจจะไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้หรือเปล่ากับเรื่องความรักนะมีคนที่กำลังมีสติหรือเป็นคนอดีตที่ผ่านมากำลังตื่นรู้กำลังคิดได้ในวันที่ไม่มีคุณแล้วในตอนนี้เขารู้แล้วว่าความห่างไกลทำให้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาคิดถึงคุณเขารักคุณเขาแคร์กับความรู้สึกของคุณแค่ไหนการ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยา รักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ให้วันเวลาให้กาลเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดความผูกพันความผูกมัด ความรู้สึกดีๆมันยังอยู่ในความรู้สึกของเขาคนนั้นเขายังปล่อยมือจากคุณไม่ได้ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ ความรักความผูกพันยิ่งทวีคูณนะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้คำพูดคนก็เปลี่ยนได้ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้จิตใจคนเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาการที่ไม่แน่นอนแห่งความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านไปแล้วมันอยู่หวนคืนกลับไปในอดีตไม่ได้อนาคตที่ยังมาไม่ถึงคุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในตอนนี้ของเราวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ Eight of Cups การเริ่มต้นโอกาสแห่งการเริ่มต้นถ้วยแห่งความเปี่ยมล้นหัวใจที่เคยมอบให้ใครสักคนหนึ่งคุณขอหัวใจดวงนั้นคืนมา ความรู้สึกที่ไม่เคยแคร์ความรู้สึกที่ไม่เคยสนใจ ความรู้สึกที่ไม่เคยเห็นค่ากัน ในวันหนึ่งที่คุณกลับมาโฟกัส ตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่อ่านใจคุณไม่ออก เป็นฝ่ายเขาที่ไม่รู้ว่าคุณน่ะยังรักเขาอยู่ไหม คุณยังแคร์เขาอยู่ไหม คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่า ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจ ในวันนั้นอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เดินจากไป แต่ในวันนี้เป็นฝ่ายคุณที่เดินจากไป เป็นฝ่ายเขาที่กลับมา ครั้งเนี้ยเขาจะกลับมาขอโอกาส ขอโอกาสให้กับเขาได้แก้ไขในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปหรือเปล่านะ เป็นไพ่แห่งการที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณ คิดถึงแต่เรื่องราวที่มีคุณในวันนั้นคนที่อายุน้อยกว่ากัน คนที่อายุแตกต่างกว่ากันเจ็ดถ้วยความฝันและความหวัง เขาอยากกลับมามีความฝัน เขาอยากกลับมามีความหวังร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ขอโอกาสที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับมาเอาใจใส่ความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ในตอนนี้เขาอยากขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องเจ็บปวด หรือเข้าไปพบเจอคนที่ไม่ได้ชัดเจน หรือคนที่มีเจ้าของ หรือคนที่ปิดบัง หรือคนที่ซ่อนเร้น หรือคนที่ไม่ฟังเหตุผลในตัวของเขา หรือการที่เขาไปพูดอะไรไม่ได้ ในตอนนี้มีการที่คุณน่ะเคยรับฟังเขาในทุกๆเรื่อง คุณเคยรับฟังในความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ คุณอ่านความคิดของเขาได้ คุณอ่านความรู้สึกของเขาได้ คุณรู้ถึงการกระทำของเขา คุณรู้ถึงจิตใจ และคำพูดโกหก และคำพูดไม่จริง ในวันนั้นที่เขาเคยคุยกับคุณนะ การที่เราให้อภัยกับคนที่เรารัก เราต้องได้รับกับความชัดเจน กับคนคนหนึ่งนะ การพูดคุย การเคลียร์ใจ การติดต่อ การสื่อสาร การทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะ อ่ะ ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบัน ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบัน มีไพ่ของ King of Swords นะ King of Swords King of Swords เนี่ยคือการที่มีพลังงานไพ่คนที่เข้มแข็งคนที่ฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังเจ็บปวดในตอนนี้ของเขา เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทนทุกข์ทรมานใจในวันที่ไม่มีคุณอีกแล้วในตอนเนี้ย ในวันที่คุณเลือกที่ปล่อย ในตอนในภายนอกเขาอาจจะดูไม่มีอะไรนะ ภายในเขารู้สึกถึงความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจ กลัวที่จะเสียคุณไป Queen of Pentacles คุณคือราชินีถือเหรียญ คุณคือสิ่งดีๆที่ในวันนั้นที่เขาขาดคุณไป ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่นิ่ง เป็นฝ่ายคุณที่โฟกัส คุณเป็นคนที่มีความพร้อมในทุกๆเรื่อง คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องการวางแบบแผน ในเรื่องการเงิน หรือในช่วงนี้อาจจะมีการที่พบเจอกับคนที่เข้ามา support ในเรื่องการเงิน หรือมีพลังงานไพ่ทหารตำรวจ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเงินได้นะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความโดดเด่นและมีชื่อเสียงในแวดวงสังคม The Magician เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดการริเริ่ม คุณเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ในสิ่งต่างๆที่เราเรียนรู้ในโลกปัจจุบันของเรา ในสิ่งที่เราเรียนรู้ เราจะสามารถ ในตอนนี้มีพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์และคุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วเรียนรู้ได้เร็วได้ไวคุณเป็นคนที่มีเซนส์และลางสังหรณ์ในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีเซนส์ในอย่างแม่นยำคาดการณ์อนาคตในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจได้นะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา โชคชะตานำพาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันห้วงวันเวลาจังหวะและวันเวลาที่หมุนให้คุณได้พบเจอกับคนที่เข้ามาโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันนะแสงตะเกียงความนำทางเป็นพลังงานไพ่การที่เราอยากจะเป็นฝ่ายที่อยู่ในสถานะโสดทุกสิ่งทุกอย่างเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่เก้าถ้วยนะมีพลังงานไพ่คนที่รักเพศเดียวความเจ้าชู้ความหลอกลวงการที่ดูคนที่เข้ามาในความจริงใจและความชัดเจนนะครับเป็นพลังงานไพ่สามเหรียญ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกสิ่งที่แตกหักพังไปแล้วความรู้สึกที่พังไปแล้วมันยังมีความหวาดระแวงอยู่ในความรู้สึกหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานช่างงานซ่อมบำรุงได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับรับราชการ นะมีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่เป็นชาวต่างชาติได้ Death การจบการเลิกราหรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายในช่วงนี้อาจจะเป็นการที่ได้พบเจอกับคนที่เข้ามาที่เข้าใจในความรู้สึกของเราหรือเขาเป็นฝ่ายที่เสียใจมาแบบคุณนะในตอนนี้มีพลังงานไพ่ Death คือการที่สัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินมีทั้งความพลัดพรากความผิดหวังความเศร้าความเสียใจในวันที่ผิดหวังเราก็อาจจะปล่อยมันไปมันจะมีการที่มีทั้งสมหวังมีทั้งผิดหวังมีทั้งเศร้ามีทั้งเสียใจมีทั้งโกรธมีอารมณ์ทุกอารมณ์และความรู้สึกในวันเวลาที่เป็นของเรานะการที่เรามีสติแล้วทำในอย่างที่เราคิดอย่างที่เราตั้งใจในวันที่เรากลับมามีสติและเราเห็นในความเป็นจริงและความเป็นไปในตอนนี้ของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ Strength เป็นพลังงานไพ่สี่ไม้เท้ามีพลังงานไพ่ Page of Cups การเริ่มต้นโอกาสการเริ่มต้นความรักการเปี่ยมล้นไปด้วยความรักหรือความน้อยใจหรือโอกาสที่น้อยเหลือเกินสำหรับคนคนหนึ่งในวันที่เราเดินตามเขาในทุกๆก้าวก็เข้ากลับไม่เคยหันกลับมาเห็นไม่เคยหันกลับมามองในวันที่เราเลือกที่จะเดินตามเขาไปอีกก้าวหนึ่งแล้วเราหยุดเดินตามเขาในวันที่เขาหันกลับมาเขาอาจจะไม่เหลือในทุกๆสิ่งแล้วในตอนนี้มีคนที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตสร้างอนาคตด้วยกันนะสำหรับบางท่านอาจจะมีโอกาสที่ได้พบเจอโอกาสแห่งความรักครั้งใหม่เป็นคนที่เกื้อกูลเป็นคนที่เกื้อหนุนเป็นคู่คนที่เป็นกัลยาณมิตรคนที่อุปถัมภ์คนที่คอยค้ำจุนคนที่จะดูแลในยามทุกข์ในยามเศร้าในยามเสียใจในยามสุขเราก็จะสุขไปด้วยกันในยามทุกข์เราก็จะทุกข์ไปด้วยกันการเคียงข้างการแก้ไขปัญหาในห้วงวันเวลามันมีสิ่งต่างๆที่เข้ามาอยู่นะครับอของชาวธาตุลมนะขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ The Hierophant นะ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่ ผู้ใหญ่แนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน หรือด้วยแรงรักด้วยแรงอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณกับเขามาพบกันนะ คู่คนที่สัญญาคู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาเป็นพลังงานไพ่ Judgment ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกัน ทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมา เป็นการกระทำเป็นผลแห่งการกระทำเป็นผลที่เราได้มาเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมีพบมีเจอมีจากมีลานะ การที่คนคนหนึ่งจากกันด้วยความรู้สึกเดียวกัน เขาอยากจากกับคุณด้วยความผูกพัน เขาอยากจากกับคุณด้วยความรัก มีพลังงานไพ่สเตนการดูแลของคุณ มีคนที่ยอมพ่ายแพ้กับความรู้สึก กับการดูแลการเอาใจใส่การปกป้องของคุณนะ มีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยนะ เป็นพลังงานไพ่การเอาใจใส่หรือเป็นพลังงานไพ่คนที่ เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่เอื้ออาทร เป็นคนที่ห่วงใยคุณ เป็นพลังงานไพ่คนที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ สิบเหรียญนะ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้ในวันที่สิ้นสุด มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้น หรือการที่มีการพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ในช่วงนี้เป็นการเริ่มต้น สานความรักสานความสัมพันธ์นะครับ เป็นพลังงานไพ่หกไม้เท้านะ Victory นะครับ เส้นทางเดินแห่งชัยชนะ เขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราว เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทาง เขาอยากมีความสำเร็จและเป้าหมายเดียวกันในทุกเรื่องราวในไลฟ์สไตล์ใน story ที่มีคุณนะ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วเหมือนดูแลห่วงใยเหมือนแม่ดูแลลูก ดูแลกับเขาในทุกๆอย่าง มีพลังงานไพ่ The Magician The Magician คือพลังงานไพ่คนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูด หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เรียนรู้หรือการที่เราไปเรียนรู้หรือหา การศึกษาอาจจะได้พบเจอกับคนคนนี้ในการเรียนรู้นะ มีพลังงานไพ่เก้าดาบความเครียดความกดดัน การที่พบเจอกัน การที่มีคนที่หลับตาลงหรือกำลังคิดถึงคุณอยู่ หรือเป็นฝ่ายคนคนหนึ่งที่กำลังได้รับผลวิบากกรรมที่เขาทำไว้กับคุณในวันที่ไม่มีคุณแล้ว เหมือนเขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจน คนที่มีความลับ คนที่ปกปิดในวันที่เขาตื่นรู้เขาเห็นกลับมา เห็นในทุกๆสิ่งเขาคิดถึง The Empress คนที่เคย ไปร่วมอธิษฐานขอพรร่วมกัน หรือคนที่เคย สร้างด้วยกันหรือคนที่เคยเรียนรู้และเข้าใจในความรู้สึก หรือการที่คุณกับเขายังมีผลวิบากกรรมร่วมกัน ที่ยังต้องมาพบมาเจอกัน ที่ยังต้องมาเรียนรู้และมาเริ่มต้นกันใหม่ในตอนนี้นะ อ่า มีไพ่ของการที่ยังหลุดพ้นออกจากกันไม่ได้ คู่คนที่คุ้นเคย คู่คนอดีตชาติ นำพาให้คุณกับเขา ด้วยแรงอธิษฐานนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะ อ่า ขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ลมนะครับ มีไพ่ของสองดาบการลังเลการตัดสินใจ ช่วงนี้ชาวธาตุลมจะมีการที่จะต้องตัดสินใจ ว่าคุณจะเลือกในเส้นทางเดินแบบไหน มีการลังเล มีการชั่งใจ มีความคิดว่าจะต้องตัดสินใจ หรือใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ยังผูกพัน ใจหนึ่งก็อยากตัดเขาออกจากความรู้สึก แต่ความรู้สึกมันอาจจะยังตัดกับใครคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณไม่ได้นะ มีพลังงานไพ่จัตติกนะ ชัตติกชาวตุลนะครับ คำมั่นคำสัญญา มีไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมาย หรือการที่คุณกับเขาอยากมาสานสัมพันธ์เป็นครอบเป็นครัวกัน หรือคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำครอบครัว หรือการดูแลหรือการห่วงใยครอบครัวของคุณอยู่ในตอนนี้ มีพลังงานไพ่หกหกดาบการ move on หรือการเวลาวันเวลาในวันเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่อาจจะเป็นฝ่ายกำลังที่จะ move on ออกจากความสัมพันธ์ เป็นไพ่แห่งการที่เราจะตัดสินใจนะ การที่ยังมีเรื่องราวค้างคาห้าดาบ การเลิกรา การหย่าร้าง หรือคนที่รักกัน ในวันที่เขาชนะคุณในทุกๆเรื่อง ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่โดดเดี่ยว และไม่มีใครที่เข้าใจเขาในตอนนี้คิดถึงวันที่คนที่เคยเป็นครอบครัว คิดถึงความรู้สึกเดียวกัน คิดถึงหัวใจเดียวกัน คิดถึงคนที่ดูแลเขาในวันนั้น มีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นความรักโอกาสแห่งการเปี่ยมล้น ความอบอุ่นในหัวใจ ความอบอุ่นของคุณนะ คุณเป็นคนที่อยู่ใคร คุณเหมือนเป็นคนที่มีความเย็นและเข้ากับคนคนนั้นได้นะ มีพลังงานไพ่การเป็นผู้ให้ Six of Cups หกถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆ อยากหวนกลับอยากหวนคืน ในความรักในความสัมพันธ์นะ มีพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เป็นไพ่แห่งการที่การที่เหมือนคุณกับเขายังมีข้อตกลงด้วยแรงอธิษฐาน การที่ในวันหนึ่งที่คุณกับเขามีในวันที่เขามีสติ ในตอนนี้เขาอาจจะคิดถึงคำมั่นสัญญาที่เขาเคยร่วมสัญญาหรือร่วมอธิษฐานขอพรร่วมกับคุณไว้นะ คนเก่าๆอยากหวนกลับ ในความรักในความสัมพันธ์อยากกลับมาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของชาวธาตุลม หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ